มาเลยครับมาดูกันว่า เออเปิดหัวกับรัฐบาลไทยอดงนาเพลินครับ เปิดหัวกับรัฐบาลไทยของอดงนาเพลินครับ มาดูกันว่ารัฐบาลไทยของอดงนาเพลิน มีอะไรกันบ้างครับรัฐบาลไทยของอดงนาเพลินมีอะไรกันบ้างครับ ให้ดูกันทุกวันให้ชมกันทุกวันครับ เป็นรัฐบาลไทยของอดงนาเพลินครับ วันที่ สิบหกทับเจ็ดทับหกเจ็ดครับ วันที่ สิบหกทับเจ็ดทับหกเจ็ดครับ อย่าลืมนะครับ โปรดพิจารณาในการรับชมทุกครั้งทุกครั้งครับโปรดพิจารณาในการรับชมทุกครั้งทุกครั้งครับเอา นี่แหละครับอืมเอา สี่แปดศูนย์แปดศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์สี่แปดศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์ครับสี่แปดศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ สี่แปดศูนย์แปดศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์ครับ วิ่งสี่ครับวิ่งสี่อย่าลืมครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเนี่ย เอา ตัวชุดที่สอง สี่เก้าหนึ่งอ่าสี่เก้าหนึ่งครับ สี่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง สี่เก้า สี่หนึ่งนะครับผมสี่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่หนึ่งครับผมวิ่งหนึ่งครับผมชุดแรกวิ่งสี่ครับ นี่ครับ อย่าลืมว่ารถโรงพยาบาลนี่ผมฝันเห็นหมายเลขทะเบียนรถตรงกับความฝัน เป๊ะเลยนะครับ เลขรถทะเบียน ผมฝันเห็น หนึ่งสามสามแปดเลขรถทะเบียนรถที่มาส่งโยมแม่ก็หนึ่งสามสามแปดครับผม มีคนถามเยอะครับ ว่าบ้านเลขที่วัดอะไรอาจารย์บ้านเลขที่วัดอะไร สองหกสอง หมู่หกครับอืมสองหกสองหมู่หกครับเอา เอาสู่กันฟังไปเอาครับนี่นะครับเอา เป็นรัฐบาลไทยครับผม ชอบก็จัด ก็ผ่านกันได้เลยนะครับเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยครับผม เออ วันที่ นี่นะครับวันที่สิบหกทับเจ็ดทับหกเจ็ดครับผมอ่ะ มาดูครับมาดูรัฐบาลไทยของน้องแมวกันบ้างครับมีอะไรกันครับ ให้ดูกันทุกวันทุกวันถ้าได้นะครับเนาะ เออ นี่นะครับอ่ะให้ดูกันทุกวันทุกวันครับ จนถึงวาระโค้งสุดท้ายครับ นี่นะครับเอา อืมนะครับเอา มาแล้วครับอืมจอบมาจากขัดก็ผ่านกันเลยนะครับครับ อ่า นี่นะครับ อืมครับอ่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับรัฐบาลไทยวันที่ สิบหกทับเจ็ดทับหกเจ็ดครับผม มาแล้วครับ ของน้องแมวครับผม ไทยครับ หนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสอง สามสอง สามหนึ่งครับเป็นแนวทางของน้องแมวครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับครับอ่ะ สวยงามครับอ่าของน้องแมวนี่สวยงามสวยงามอย่างนี้ครับ นี่นะครับเป็นของน้องแมวนี่สวยงามสวยงามครับ ดูเลยนะครับ สามหนึ่งสองหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งครับ สามหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งครับผมล่างศูนย์เจ็ด วิ่งหนึ่งครับผมของน้องแมวชอบก็ จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยเลยครับเด้อ เป็นรัฐบาลไทยของน้องแมวครับผมแล้วช่วงต่อไปจะเป็น รายวันครับ ช่วงต่อไปจะเป็นช่วงของ รายวันครับผม เป็นช่วงของรายวันครับ อืมฮานอยมัดรวมลาวสตาร์ลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาครับ นะครับสอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อโอ้ปวดเอว สอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อืมของน้องแมวครับผมอ่ะมาดูรายวันครับมาติดตามรายวันกันครับ มีอะไรกันวันที่เก้าครับวันที่เก้า อ่าของอดงนาเพลินครับเนี่ยมีลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคี นอยพัฒนา อ่า นี่นะครับลาวพัฒนาครับ ศูนย์แปดห้าแปดห้าศูนย์แปดห้าศูนย์ครับ อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ นะครับเอาตัวกันห้าสามศูนย์ ศูนย์สามหนึ่งสามครับผมอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวันที่เก้าครับผม นี่คือวันที่เก้าครับผม วันที่เก้าครับอืมแล้วมาดูครับ จะให้ดูนี่เป็นของน้องแมววันที่เก้าเหมือนกันครับอืม เป็นของน้องแมววันที่เก้ามีอะไรกันบ้างครับ อ่ามี อ่า สี่สองแปดสองแปดสี่แปดสี่สองสี่สองแปดสองแปดสี่แปดสี่สองครับวันที่เก้าครับผม ของน้องแมวครับอย่าลืมนะครับชอบก็จัดกันก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่เก้าครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ แล้วตัวกันอ่าตัวกันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวกันครับ มาดูตัวกันกันครับว่ามีอะไรครับ นี่ครับตัวกันมี สองสามสี่สอง สี่สามหกแปดครับวันที่เก้าครับผมอู้ตัวกันก็งามนะครับเนาะ อืมดูเอาเลยครับอืมนี่นะครับเอา แล้วมาดูครับวันที่สิบครับให้ดูวันที่สิบอีก ติดต่อกันไปครับวันที่เก้าวันที่สิบไปแล้วครับ อ่านี่เป็นวันที่เก้าครับขอให้ดูวันที่สิบครับของอดงนาเพลินครับ นี่ครับอ่ะ ครับผมได้เอาเนี่ย มาแล้วครับวันที่สิบมีอะไรกันบ้างครับ วันที่สิบมี ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคีฮานอยพัฒนาลาวสามัคคีลาวพัฒนาครับ วันที่สิบมีลาวพัฒนาครับอย่าลืมนะครับ นี่ครับวันที่สิบมาแล้วครับอ่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับวันที่สิบครับผมอืม นะครับสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งครับวันที่สิบอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวันที่สิบครับผม เด้อ วันที่สิบครับอืม โอ้ยนี่ก็ไปหาเลย ครับวันที่สิบครับ แล้วมาดูครับมาดูของอดงนาเพลินครับอันเป็นของน้องแมววันที่สิบครับแล้วมาดูของอดงนาเพลินครับมีอะไรกันบ้างครับวันที่สิบครับผม สวยงามครับโอ้ยมา สวยงามๆมาแล้วครับวันที่สิบครับผมนะครับ ของอดงนาเพลินมาแล้วครับวันที่สิบ หนึ่งศูนย์ วันที่สิบทับเจ็ดทับหกเจ็ดวันที่สิบทับเจ็ดทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคี ฮานอยพัฒนา ลาวสามัคคีลาวพัฒนามาแล้วครับ อืม มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เจ็ดหกสองหกสอง หกเจ็ดเจ็ดสองครับผมแล้วก็ ตัวกันเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เก้าห้าครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่เป็น ทั้งลาวพัฒนาครับน้อยมัดรวมลาวสตาร์ลาวสามัคคีฮานอยสามัคคีฮานอยพัฒนา ลาวสามัคคีด้วยครับผมอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ครับเอา อืม ไอครับอืมชอบใจครับประพันครับเมื่อไหร่ว่ากันนะครับเนาะ อืม โปรดพิจารณาในการรับชมทุกครั้งทุกครั้งนะครับพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อ ทุกเที่ยวทุกเที่ยวครับผมของอาจารย์วัดดงนาเพลินครับ ดูให้ดูกับอย่างสม่ำเสมอเลยครับ ครับเอา ขอทำบุญด้วยนะครับซื้ออาหารให้น้องแมวครับผมซื้ออาหารให้น้องแมวนำเนาะครับผม อืมสาธุสาธุ